ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่นวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันอังคารที่ แปด เมษายน โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นดาร์บี้เคาน์ตี้พบเบอร์ลี่ คู่ที่สองอาร์เซนอลพบเรอัลมาดริดและคู่สุดท้ายบาเยิร์นมิวนิกพบอินเตอร์มิลานแต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลตาเคียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวันในกลุ่มเฮียบอกกันยับยับหากสนใจไปครอบครัวเดียวกันกับเราสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท แอล ยู เอ็ม เก้า คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันคือคู่ระหว่างดาร์บี้เคาน์ตี้พบเบอร์ลี่ก่อนอื่นเราดูดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านดาร์บี้แข่ง สี่สิบ นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ แปด แพ้ ยี่สิบเอ็ด อยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของตารางส่วนทางด้านเบอร์ลี่แข่ง สี่สิบ นัดชนะ ยี่สิบสาม เสมอ สิบห้า แพ้ สอง อยู่จ่าฝูงของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นเบอร์ลี่เป็นฝ่ายชนะ สาม ครั้งเสมอ สอง ใน ห้า เกมหลังสุดโดยจะเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำ สาม ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากดาร์บี้ ห้า นัดล่าสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง โดยแบตสกอร์สูง สอง เสมอ หนึ่ง ต่ำ สอง ส่วนทางเบอร์ลี่ ห้า นัดล่าสุดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง โดยแบตสกอร์สูง สอง เสมอ สอง ต่ำ หนึ่ง ผลสกอร์ที่คาดเบอร์ลี่บุกชนะดาร์บี้ หนึ่งต่อศูนย์ มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างอาร์เซนอลพบเรอัลมาดริดก่อนอื่นเรามาดูดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านอาร์เซนอลแข่ง สามสิบเอ็ด นัดชนะ สิบเจ็ด เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สาม อยู่อันดับที่สองของตารางส่วนทางด้านเรอัลมาดริดแข่ง สามสิบ นัดชนะ สิบเก้า เสมอ หก แพ้ ห้า อยู่อันดับที่สองของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันกับทั้งสองทีมซึ่งเป็นอาร์เซนอลเป็นฝ่ายชนะ สอง ครั้งเสมอ สอง ใน สี่ เกมหลังสุดโดยจะเป็นสกอร์สูง สาม เสมอ หนึ่ง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากอาร์เซนอล ห้า นัดล่าสุดชนะ สอง เสมอ สาม โดยเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำ สาม ส่วนทางเรอัลมาดริด ห้า นัดล่าสุดชนะ สอง แพ้ สาม โดยเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำ สาม ผลสกอร์ที่คาดอาร์เซนอลเปิดบ้านเฉือนชนะเรอัลมาดริด สองต่อหนึ่ง มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบอินเตอร์มิลานก่อนอื่นเรามาดูดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านบาเยิร์นมิวนิกแข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ สอง อยู่จ่าฝูงของตารางส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานแข่ง สามสิบเอ็ด นัดชนะ ยี่สิบ เสมอ แปด แพ้ สาม อยู่จ่าฝูงของตารางเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นบาเยิร์นมิวนิกเป็นฝ่ายชนะ สี่ ครั้งแพ้ หนึ่ง ใน ห้า เกมหลังสุดโดยจะเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำ สี่ ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมนอกจากบาเยิร์นมิวนิก ห้า นัดล่าสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำ สอง ส่วนทางอินเตอร์มิลาน ห้า นัดล่าสุดชนะ สาม เสมอ สอง โดยเป็นสกอร์สูง หนึ่ง เสมอ สอง ต่ำ สอง ผลสกอร์ที่คาดบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านชนะอินเตอร์มิลาน สองต่อหนึ่ง ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลยแต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮียแอดไลน์เฮียมาได้เลยในกลุ่มของเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็งรับรองไม่ผิดหวังเอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย